เพราะจริงๆแล้วในส่วนของสมเด็จเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการสร้างแค่ปีเดียว
มีเยอะฮะ
มีหลายปีมากแล้วก็มีเยอะมากนะคะในการจัดสร้างแต่ละครั้ง เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ลักษณะกันดีกว่าค่ะ
ครับ คือพระองค์นี้นะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน สังเกตดูเนื้อนะฮะ
อือหือ
มีความสูงความต่ำเขาเรียกว่า
เนื้อยุบยับเลยเนาะ
พระเก่า
อืม
จะต้องมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้ พระแบบนี้น่าจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีความชื้นพอสมควร
อือหือ
เพราะว่าเนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง สังเกตดูดูตามขอบนะฮะ
คราบขาวเต็มเลย
แล้วก็ตรงเส้นซุ้มมีบิดมีงอมีเบี้ยวขยุกขยิก เป็นลักษณะของธรรมชาติ
อืม
เนื้อก็เป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำนะ
นี่ค่ะ
เราต้องดูทั่วทั้งองค์ ไม่ใช่ดูเฉพาะตำหนิพิมพ์ทรงเส้นโน้นเส้นนี้ตามที่
อืม
เราเคยเห็นจาก ของเซียนหรือพระต้นแบบนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อเราเห็นว่ามีความเก่า และมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ดีแล้ว เราก็ต้อง พิจารณาว่าควรจะเก็บหรือไม่ เก็บไว้ใช้บูชาหรือเปล่า
อือฮึ
นะครับ
หรือว่าจะวางไว้ให้คนอื่นมาหยิบไป
แล้วก็เมื่อเราได้พื้นฐาน ในเรื่องของความเก่าและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้ว ในอนาคตเราอาจจะไปเช็คอายุของพระ
<laughs> อ๋อ
ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะครับ ปัจจุบันอาจบางที่อาจจะยังแพงอยู่
แพงอยู่
นะฮะแต่ว่าในอนาคตที่
ค่ะ
มันมีคู่แข่งเยอะเพราะนั้นราคาจะถูก
อาจจะถูกลง
ใช่ แล้วก็ การศึกษาสะสมแบบนี้ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอน